ถ่ายโลด ถ่ายแล้วก็ไปเลาะเล่น กลับออกมาก็มาเอาได้โลด ถ่ายไว้แล้ว
กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสู่ผู้สู่คน หมดสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็
เพลงก็เบิดแล้วว่ะ เพลงเลย
เฮามาอิหยังเนาะ
วัดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์
พระธาตุหลวงเวียงจันท์พี่น้อง อันนี้เจ้าอิหยัง อิหยังอันนี้นะ
เจ้าเศรษฐา
เจ้าเศรษฐา แล้วก็อันนี้เป็น
ว่าตามเพิ่นคือดอกพี่น้อง
เฮามาครั้งแรก
เอื้อยสิไปส่งพี่น้อง ส่งที่รถ
มากับเอื้อยฮัก เอื้อยฮักพี่น้อง เขาอ้ายฮักเพิ่นมา พามาเที่ยวพี่น้อง นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง เจ้าชายเศรษฐากับพระธาตุหลวง
ถ่ายรูปนะใบละ 20,000 บ่
เจ้า 20,000 กีบ ใบใหญ่ๆ ส่ำนี้
อันเพิ่นจะมาถ่ายรูปพี่น้องเอ้ย
ได้เลยโลด
ถ่ายไกลเลย
ถ่ายแล้วแล้ว
ถ่ายอยู่
ถ่ายแล้วก็ไปย่างเลาะเล่น หรือว่าอยากเข้าไปไหว้พระธาตุทางในก็ได้
เข้าได้บ่
ได้
เข้าโลด เข้าไปไหว้เพิ่นดอกไม้ธูปเทียนนี่
ออกมาก็มาเอาโลด
นอกอีกบ่
แม่น อันนี้จะเป็นเดิ่นนี่นะ
เจ้าชายเศรษฐาพี่น้องเอ้ย เฮาสิมากับเฮา อ้ายฮักกับเอื้อยฮักเพิ่นพามาเที่ยวพี่น้อง เออ ติดบุญหลายพี่น้อง ได้มาเที่ยวพระธาตุนครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง เจ้าบาดนี้
โอ้ย ยามบุญเป็นย่างได้
อันนี้มันเป็นช่วงโควิดเด้พี่น้อง เขาจะบ่เปิด คนก็บ่หลายปานใดพี่น้อง ถ้าบ่มีโควิดอาจสิหลายอยู่พี่น้อง เพิ่นให้เข้าไปเพิ่นว่า มันสิเข้าได้ติ <coughs> สิ้นก็บ่ได้นุ่ง ก็สิเข้าได้ติ จั่งใด เพิ่นให้เข้าอยู่ เฮาจะมาถ่ายอยู่หม่องนี้อีกเฮานะ จักหน่อยนี่
ถ่ายบ่เห็นคักนี่ สิเห็นแต่ตามันบ่ได้ดอก
บ่ เขาอยาก
ถ่ายอยู่นอกบ่เห็นงามเลย
บ่ โธ่ งามๆ พี่น้อง <coughs> งามบ่ดี งามงามงาม มันคืออีหยังอันนี้เนาะ
โบราณ ธาตุโบราณ
อ๋อ พระธาตุโบราณพี่น้อง
บ่แม่นพระธาตุ พระว่าเลยพระ
พระโบราณ
พระ
ตื่นเต้น
โอ้ หลังคาก็ยังเก่าอยู่เนาะ
ไม้ได๋
โอ้ ดิน
ครูบาเพิ่นนอนเต็ม
อ๋อ ครูบาเพิ่นสินอนเต็งอยู่แถวนี้
มาแต่ต่างแขวงอีหยังเด้ เพิ่นจะมาพัก
โดย โดย โดย
บวชมานั่นเด้
โชค ตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจพร้อมเนาะหำเนาะ
บ่เคยมาจักเทื่อ
บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้เข้ามาเห็น
ได้มาเหยียบหม่องนี้ถือว่าบุญแล้วเนาะ แต่ครั้งแรกพี่น้องเอ้ย
ไม้เต็ม
โอ้ย เต็มนี่นะ
เฮาสิมาย่างอยู่นี่บ่ได้ดอก
บ่ได้เข้ามา เพิ่นปล่อยเข้าเทื่อละหน่อย เทื่อละหน่อย
โอ้ เพิ่นให้เข้าเนาะ
แม่น
แม่นๆ
เพราะว่าคนมันหลายอยู่แล้วเนาะ มันมีจักองค์อันนี้นะ จอมอันนี้มันนี่เนาะ ใช้บ่อนไหว้ๆ ใช้บัดนี้ โดย อ๋อ ก็เป็นเทศกาลก็แม่น บ่มีโควิดนี่คนเต็มแล้วจ้ะนี่เนาะ แน่นที่พู้นแล้วเนี่ย
เทศกาลข้างในข้างนอก ข้างในข้างนอกก็ไปบ่ได้ดอก
ย่างก็บ่ได้แล้วแหละ
นอกก็พอนอก ในก็พอใน เทศกาล แต่ว่ามันช่วงโควิด
โควิดแด่เพิ่นว่า โควิดเขาเจ้าบ่ค่อยมาปานใด นี่ก็จะเป็นธาตุนะ อันนี้ก็ทางออกบ่เนี่ย
เวลามีเทศกาลเพิ่นจะเปิด
ทางออกอันนี้ก็เนาะ
อันนี้บ่มีเทศกาล เพิ่นเปิดด้านเดียว เข้ายากเลย
เบิ่งด้านนี้พี่น้อง อ๋อ ไหว้ก็ยังไหว้อยู่นอกพุ้น มันเข้าบ่ได้เนาะ โดย อ๋อ โดย ตู้บริจาคพี่น้อง สุขโชคโชค อันนี้เป็นทางหลังบ่นี่ ด้านหลังพี่น้องเพิ่น เออ ด้านหลังตัวนี้เนาะ เออ มีด้านหลังด้านหน้าอีก งามอีหลี งามอีหลีพี่น้อง งามแฮงอีหลี
ดอกแถวทางเทิงนี่เนาะ
ไผสิขึ้น เคยขึ้นไปจักเทื่อเนาะ
ไหว้ก็ได้ไหว้แต่อยู่ตีนนี่
แต่ขึ้นเทิงแต่ก็ยังบ่ได้บ่ อ๋อ ได้เนาะตอนนี้เนาะ ขึ้นได้อยู่พี่น้องกัน
แต่ว่าเข้าในประตูนั่นบ่ได้เนาะ ไหว้
มีแต่ด้านหลังบอก ด้านหน้าเจ้า
<laughs> เออ นี่ประตูเพิ่นปิดนะ ข้างนี้เนาะ ข้างนี้ปิด ปิดหมด เปิดแต่ด้านเดียว
ยามมีงานเพิ่นจะเปิดหมดทุกด้าน
โดย
ใช่ นี่บ่
มันคือหยัง
หินที่ระลึก
หินที่ระลึก
หิน
อ๋อ
หินที่ระลึก
ศิลารึก
โอ้ หินเนาะ
สาธุ
สาธุ สาธุเนาะ
ขอให้อยู่ดีมีแฮง ไป
หลายโต
เอามันไปทางไหน มันคือไปบ่ได้
มีหยังไปไส อ๋อ
โอ้ย ก็เว้าเขาเพิ่นเด้อ
เพิ่นก็เว้าเด้อ เพิ่นก็
เออ เพิ่นก็อยากลงเนาะ อยากลง อยากลงนำเนาะ
เพิ่นก็ฮู้อีกได๋
ลุงนะ มาสิเมือป้าลุงบ่ลูก เมือป้าลุง เมือป้า
เนี่ย
อย่าลืมมายามเด้อ พอดีช่วงบุญ ช่วงบุญธาตุหลวงมาหลิ้นเด้อ ช่วงบุญธาตุหลวงบุญคุณเนี่ย
ธาตุหลวงสิมาเยี่ยมใหม่ นั่ง ไปเป็นไง
4-5 ปีพุ้นละ อันนี่
เจ็ดปูสะดุ้งเลย ตอนนั้นเริ่มแล่นแล้ว เริ่มไปแล้ว
แม่น เฮ้อ
แล้วพอดีได้ 400 ล้าน
400 ล้านบ่
เมื่อคืนนี้ซื้อเลข ซื้อ 110 ออก 410
ตื่นเต้นตันพี่น้องเอ้ย บ่าวภูไทกับสาวตูนก็บ่เคยมาจักเทื่อ บุญวาสนาของลูกชาย ก็เลยลูกชายพามาพี่น้องเอ้ย นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้อง
มื้อยามงานเทศกาล ยามใส่บาตร มื้อใส่บาตรก็จะเป็นแบบนี้
เออ บัดมาใส่บาตรเฮาสิได้ใส่บ่ สะคันเฮามาใส่
พี่น้อง
เลยนะ
คันเป็นยามใส่บาตรสิประมาณแบบนี้แหละ ในรูปภาพนี่พี่น้องเอ้ย
รูปภาพเก่าของเพิ่น เพิ่นเก่าขนาดนั้น แล้วหลังจากนั้นเพิ่นก็มาตีขี้ ตีขี้ หลังจากเลิกเพิ่น อันนี้แห่ปราสาทเพิ่น
อันนี้อีหยัง ตีขี้บ่เนี่ย
นั่นแหละ ตีขี้
ตีหินบ่
ตีขี้ ขี้
เออ ตีขี้เนาะ เออ
อันนี้เพิ่นจะแห่ปราสาทเผิ้ง
แห่ปราสาทเผิ้ง
อ๋อ เพิ่นเฮ็ดภาพ
เออ เพิ่นพาไปให้เบิ่งแล้วนะ ภาพจำลองให้เบิ่ง
มันบอกแห่ปราสาทเผิ้ง
โดย อ๋อ มีรูปภาพลาย
จะมีภาพเบิ่ง ไอ้มันรูปภาพตัวข้างหน้าของมัน
อ๋อ บ่อนเฮาถ่ายรูปนี่บ่
แม่น
โอ้ แม่นเฮาถ่ายนี่มีพระเจ้าอันยัง
ตัวพระธาตุหลวง
เจ้าสิทธาบ่
ปฏิสังขรณ์ในปี 1900 กับปี 1930
อ๋อ เจ้าสิทธาพี่น้อง นครหลวงเวียงจันทน์
จะมีภาพภาพหนึ่ง เฮาบ่
สวนสนามยังเป็นเดิ่นหญ้า
แต่เก่า
โดย
ภาพเดิม
แบบ
แต่ยุคนั้น
แม่นๆ
ยุคปีเด้ ปี
คนเฮาเลาะมาเรื่อยๆ แนวนี้
ปี 1983 เนี่ย
83 ตั้งแต่ข่อยทันได้เกิด
83
แม่น
83 ทันได้เกิด
เดี๋ยวเจ้า ข่อย 85
1957 เนี่ย
เป็นแนวนี้
ศาลาพันห้อง
มันเป็นทรงนี้เนาะ
ศาลาพันห้องในปี ศาลาพันห้องที่เบื้องนั้น
อ๋อ
ตัวศาลาพันห้องว่าตัวเบื้องนั้นนะ
โดย โดย
โอ้ย ทันได้เกิดพอดี
1983 1983
ปี 1900
56
แฮงแล้ว ตัวนี้แฮงเต็ก
500
ยังเป็นเบี้ยก็ยังบ่เห็นอิหยังเลย ยังเป็นฝุ่นก็ยัง
โอ้ หลายๆ ปีแล้วเนาะ ธาตุหลวงนี่เนาะ
แม่น
โอ้ ติดแต่พุ่นแหล้ว
แต่คราวใด
แต่ปี 1900 ผ่านมา 100 ปีแล้ว
ปี
บ่นับ 100 บ่นับ 100 ปี
บ่นับ 100 ปีได้เนี่ย
บ่ อันภาพที่เพิ่นวาดไว้นี่นะ ผ่านมา 100 ปี ภาพที่เพิ่นวาด เอ้า พระองค์นี้อยู่ไสซะ พระองค์ใหญ่
บ่เห็นเนาะ
เป็นเพิ่นย้ายแล้วติบ่
บ่ นี่อยู่ตัวนี้
บ่เห็นเนาะ ผู้ใหญ่ พระองค์ใหญ่ๆ บ่เห็น
เนาะ เพิ่นเขียนแต้มไว้คือขนาด
แต่สมัยนั้นเด้เนี่ย สมัยโบราณ
คืออีหลี
แต่สมัยโบราณ
ที่ว่าเฮาย่างเลาะเลยนี่เด้
แต่สมัยโบราณพุ้นนะ
นี่บ่
อันนี้ปี 1973 เลย
แฮงเต็ก เป็นแฮงเต็ก
ลดลงเรื่อย
ปี 1900 1900 1800 เด้
เอ้า เพิ่นสร้างบ่แล้วบ่ตัวนี้ หรือว่าวาดบ่แล้ว
สร้างบ่แล้ว แต่พู้นสมัยพุ้นนะ
พันก็ 1800 ตัวนี้นะ 75 พุ้น
โอ้ย เจ้าสมัยพระเจ้าพุ้นนะ
โดย โอ้ โอ้ เพิ่นสร้างเด้ กำลังสร้าง
เนาะ เฮาเบิ่งในประวัติศาสตร์
โดย โดย อันแต่ละ 1500 แต่ละ 66 ค.ศ. นะ
เดี๋ยวเรียน
แต่คราวใด
มันเป็นประวัติศาสตร์แล้ว
โดย เขาเจ้าเข้ามาอยู่เนาะ
เขาเจ้าก็
อย่างยามมาเที่ยวเทศกาลเนาะ จั่งม่วนเนาะ คนหลาย ข้อยย้านแต่บ่ได้เข้ามาฮอดพี้ ยืนอยู่แถวนอกพุ้นเฮานะ
บ่ได้เข้า
<laughs> ยังบ่ได้เข้าอยู่
มาบุญธาตุหลวง ธาตุหลวงบ่ได้มาใกล้ชิดคือมายามนี้ดอกนี่
แม่น
ลูกน้อยเลยนี่แฮง
แฮงบ่กล้าเข้าเลยเนาะ จักหน่อยลูกเหี่ยก็แล้วเลย
ช่วงปี 1900
จักหน่อยเฮาก็สิออกแล้วพี่น้องบัดนี้ ย่างเลาะชมบรรยากาศแถวข้างๆ นี่พี่น้องเอ้ย รอบๆ ธาตุเนาะ
มีแต่พระเบิดเด้อนี่เนาะ
แม่น
คนจะบ่มี
พระแต่พระโบราณเป็นพระหิน
เป็นพระหินเนาะ
พระแกะสลักเนาะ
แม่น
โอ้
ห้ามจับ ก็ยังว่าเขียนนะ ห้ามจับ
ห้ามจับ ของศักดิ์สิทธิ์
แม่น แม่นสิจับโลเลเนาะ
เห็นแล้วครั้งแรกในชีวิต
เห็นแล้วบ่บาดนี้ เมือก็จังบอกเขาเจ้าว่า
เมือเฮาก็ยังสิอ้างเพิ่นว่าเฮามาฮอดเวียงจันทน์อยู่เด้อ เฮาเห็นพระธาตุหลวงอยู่
ได้เที่ยวเบิ่งบ่
โอ้ย
เป็นจังได๋จังได๋เนาะ ตั๋วเขาได้เด้บาดนี้ เดี๋ยวก็ตั๋วเขาบ่ได้ คันว่าอันตั๋วเขาได้แล้วบาดนี้ เฮาก็สิไปแล้วพี่น้อง เฮาสิเมือแล้วบาดนี้ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะพี่น้อง สำบายดีพี่น้อง